บางคนเคยใช้แต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าที่แพมไม่ได้แนะนำเนี่ยก็จะไม่ใช้ต้องไปบอกก่อนว่าเออใช้ดีนะอันนี้ใช้ดี อันนี้มาร์กหน้าคือบ้านเราเนี่ยเป็นบ้านบ้านเราอยู่ประเทศไทยใช่ไหมประเทศไทยนี่คืออากาศร้อน คนที่อยู่อากาศร้อนเนี่ยหน้าเราจะไม่ได้เนียนเท่าฝรั่งเท่าคนเกาหลีเท่าคนญี่ปุ่นเพราะอะไรเพราะว่า บ้านเราเนี่ยเออคือเหงื่อเรามันเยอะเพิ่มในตะกร้าแล้วค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวท่านแบบอ๋อขอบคุณค่ะใครสั่งอ๋อ สั่งใน TikTok ส่งฟรีนะคะใครสั่งใน TikTok ส่งฟรีนะลืมบอกนะเออพี่น้องคือแบบว่าสั่งใน TikTok ส่งฟรีนะลืมบอกอาสั่งมาร์กหน้าด้วยเลยเดี๋ยวแพมเพิ่มให้เลยเนี่ยเอามาร์กหน้าได้ไหมคุณดาริน <laughs> ลืมบอกลืมบอก ใครสั่งใน TikTok ส่งฟรีนะใครสั่งใน TikTok ส่งฟรี เนี่ยอันนี้ค่ะคุณดาริน คืออันนี้เป็นมาร์กหน้ามาร์กหน้าคือแพงแพงกันสิว่ามาร์กหน้าแบบนี้เดียวในกลุ่ม pix Botanic pix Botanic นี่ราคาจะสูงแต่สูงนี่คือดีหลายคนที่ใช้ของแพมเนี่ยก็จะใช้ของอันนี้แหละเออไอ สูงนี่คือกินข้าวได้มื้อเดียวบางคนไปกินข้าวไปสวนอาหารเนี่ยก็คือหมดแล้วซื้อเหล้าก็หมดแล้วเนี่ย เราซื้ออันนี้ไปเราใช้ได้หลายเดือนเราใช้ของดีๆไปเลยจะได้สวยๆแล้วก็ไปขอเงินผู้ชายมาใหม่ขอเงินผู้ชายมาซื้อครีมใหม่ใช่ไหมคะใช่ค่ะกดเพิ่มแล้วขอบคุณค่ะ อันนี้อันอันนี้มาร์กหน้ามาร์กหน้าคือเอาบ้านเรามันร้อนเนาะบ้านเรามันร้อนคือผิวเรามันก็จะรูขุมขนมันก็จะกว้างเพราะเราต้องระบายอากาศให้แบบว่าให้แบบว่าอันให้เหงื่อมันออกมาได้พี่น้องแล้วก็แบบเราก็จะแบบว่ามีสิวเซียนเอ่อมีหน้าก็จะมันสิวเซียนหน้ามันรูขุมขนกว้างอยู่ด้วยกันหมดเลยรูขุมขนกว้างกว้างมันก็ทำให้เหงื่อเราออกเยอะทำให้น้ำมันออกมาเยอะแล้วก็ทำให้เป็นสิวเซียนออกด้วยเออ แต่ทีนี้เนี่ย ทำไงล่ะเราถึงจะมีหน้าเนียนเหมือนคนเกาหลีเหมือนคนญี่ปุ่นเหมือนคนยุโรปใช้อันนี้อันนี้เป็นมาร์กแบบโคลนโคลนโคลนมันจะดูดซับความมันแล้วก็พอความมันมันหายไปรูขุมขนก็จะเล็กลงหน้าก็จะเนียนอันนี้ความชุ่มชื้นด้วยแร่ธาตุด้วยใช้แล้วหน้าก็จะเรียบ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 ขึ้นใช้แล้วหน้าจะเด้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เพราะว่าตอนนี้เป็นแบบเข้มข้นมากมาร์คทำไมแพงจังมาร์คมาร์คโคลนกะโหลกกะลาทำไมแพงจังเพราะว่ามาร์คโคลนเราซื้อใน Shopee เราไปซื้อแค่ซองละสิบบาทก็มีขายแต่อันนี้ไม่เหมือนกันเพราะว่ามาร์คแต่ละที่มันจะไม่เหมือนกันโคลนจะไม่เหมือนกันอย่างเช่นของแพมเนี่ยถ้าเอาเหมืองจากประเทศไทยเหมืองจากประเทศไทยเนี่ยมันจะ มันเหมือนกันเลยคือมันแยกกันไม่ออกเลยเอาจริงๆโคลนที่มาจากประเทศไทยเนี่ยหรือว่ามาจากประเทศจีนหรือว่ามาจากที่อื่นที่มันถูกๆเนี่ยหาช่องทางซื้อพอดีเลยค่ะขอบคุณค่ะนี่แหละก็คือ ตอนนี้ก็คือให้ซื้อง่ายๆเลยไม่ต้องไม่ต้องแชทให้เสียเวลาก็คือว่าสั่งซื้อกดสั่งได้เลยนี่ค่ะคุณพี่คุณดาลีสั่งตอนนี้สั่งสองชิ้นสั่งล้างหน้ากับสั่งมาร์กมาด้วยอย่าแถมเงินอั่งเปาไปให้ด้วยเลยแล้วก็แถมของแถมไปให้จุกๆเลยเปิดกล่องมาจากหงายเงิบเลยนะคะว่าของดีมาก อ่ะโอเคอันมาร์กอันนี้นะคือมาร์กมันจะมีหลายที่ใช่ไหมมันจะไม่เหมือนกัน คือถ้าสมมติว่ามาร์กแถวนี้มาร์กแถวบ้านเราเนี่ยมาร์กเกรดไม่ดีเนี่ยมาร์กราคาถูกแล้วก็ทำได้เหมือนกันแล้วก็ทำทำแบบว่าเป็นอันนี้ได้เหมือนกัน แต่ว่าเวลาใช้เนี่ยมันจะ มันมันจะมันหน้ามันจะไม่คือมันมันจะไม่รู้สึกอะไร มันจะทาได้แล้วก็มันมัน มันมันจะเป็นขุย เวลาเราใช้ถ้าสมมติมันแห้งเนี่ยเรามือ เราเอาเสื้อไปจับอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะติดเสื้อ แต่ของแพมไม่ติดเสื้อของแพมแห้งปุ๊บเคลือบเป็นแผ่นเลย แล้วก็ไม่หลุด มาร์กนอนได้เลย ไม่หลุด มาร์กปกติมาร์กสามสิบนาทีหน้าก็เนียนแล้ว แต่ว่าถ้าอยากเนียนก็มาร์กทำงานทำงานบ้านอะไรเลยทำอะไรก็ได้เลยนะ มาร์กแล้วจะเป็นสีสีของมาร์กจะเป็นเนื้อโคลนสีแดง แดงน้ำตาล มาร์กแล้วจะได้ผิวสีแทนเหมือนฝรั่งเลยนะคะ เออแล้วก็มีสารสกัดจากใบชาเขียว ใบชาเขียวเนี่ยจะช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยในการแบบว่าทำให้ผิวเรามันสว่างขึ้น มี brightening อยู่ในตัว ใช้แล้วหน้ามันจะดูเด็กลงด้วย หน้ามันจะเรียบขึ้น คือบำรุงแล้วกับมาร์คคือเข้าพร้อมกันเลย แล้วมาร์คเสร็จก็คือล้างหน้าด้วยเซรั่มล้างหน้า แค่นั้นก็คือจบ แล้วก็ทาเซรั่ม มีสามขั้นตอนในการทำให้รูขุมขนกระชับ มาร์คก่อนอันดับแรก เราจะล้างหน้าก่อนมาร์กก็ได้ หรือจะมาร์กแล้วก็ค่อยไปล้างหน้าทีเดียวก็ได้ แต่ถ้าเราล้างหน้าก่อนมาร์กเราก็ล้างหน้าอีกทีทีหนึ่งเพราะว่ามาร์กเสร็จเราต้องล้างหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาดู อันนี้เด้อพี่น้อง อันนี้เด้ออันคุณพี่ดาริน อันนี้เด้อคุณดารินเด้อจ้าเนี่ย อันนี้มา อันนี้ใช้ดี ถ้าสมมติว่าเป็นดู คือลูกค้าหลายคนเนี่ย มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง อันนี้คือกระปุกใหญ่ cleansing ครับ โอ้ยคุณดารินซื้อมาไปด้วยเลยจริง แต่ก่อน แต่ก่อนเนี่ยมันไม่ได้เป็นขนาดนี้นะ แต่ก่อนเป็นกระปุกเล็กๆ แต่กระปุกเล็กๆมีคนถามดีดีสลับเมื่อย คือถาม คือตอนหมดที่ถามดีดีถามมาอยู่นั่นแหละว่าหมดหรือยัง แล้วลูกค้าเขาก็ซื้อตุนเลยกระปุกเล็ก เพราะว่ามาร์กนี่ใช้ดีมากจนแบบว่าลูกค้าต้องซื้อตุนไว้อะเพราะถ้าไม่ซื้อตุนเนี่ย ความสวยจะขาดช่วงเขาก็จะซื้อตุนไว้เลย